รัฐมนตรีของ อเมริกาชื่อรัฐมนตรี คลังของเขานะครับชื่อสกอตต์เบเซน ท่านผู้ฟังก็บังเอิญด้วยเหตุบังเอิญเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ฟังท่านหนึ่งก็อีเมลมาเมื่อวานนี้บังเอิญชื่อคล้ายกัน บอกว่าในฐานะผู้ติดตาม รายการโลกยามเช้ามายาวนาน ฟังผมคุยเรื่องบุคคลต่างๆแล้วก็คิดว่า เขียนจดหมายมาถึงโลกยามเช้าอยากให้ผมคุยเรื่องคุณทรายสก๊อตบังเอิญชื่อคล้ายกับรัฐมนตรีคลัง หนุ่มไทยตระกูล บุญรอดเนี่ยนะครับบุญรอดบริวเวอรี่คุณทรายสก๊อต เพราะว่ามีข่าวว่าทรายสก๊อตเนี่ยเขา ต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อทะเลปะการังอะไรต่างๆแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าถอดใจแล้วก็ถอยออกนะครับ ในการประกาศทาง Facebook อะไรของท่าน ของเขานะครับเปิดผมไม่ได้อยู่ในพวก Facebook ออกนอกสื่อมวลชนประเภทโซเชียลมีเดียแล้วก็เลย ต้องหันกลับไปตามดูท่านฟังว่าให้เช็คเรื่องคุณทรายสก๊อตหน่อยเพราะเท่าที่ติดตามรายการข่าวที่สัมภาษณ์เขาคิดว่าเขาเป็นคนรักทะเลรักทรัพยากรของชาติอย่างมาก และเขาก็พยายามจะช่วยอนุรักษ์ช่วยให้กรมอุทยานทำงานให้ดีขึ้นแต่ก็กลายเป็นว่าทำไม่ได้ปัญหาแบบนี้จะแก้อย่างไรประเทศไทยจะเป็นแบบนี้ต่อไปใช่หรือไม่คนทำดีพยายามทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้องทำไม่ได้มันน่าเศร้า พวกเราในฐานะพระสงฆ์นิกรของในหลวง จะทำอย่างไร ก็ ไม่รู้จะจึงจะส่งเสริมคนดีได้ ยังไม่ถึงปกครองบ้านเมืองก็ได้ช่วยทำประโยชน์ส่วนรวมก็อย่างที่ทรายสก๊อตเขาพยายามทำเนี่ยครับ คือ ผมก็ไม่รู้ลึกซึ้งมากนักนะนอกจากไปค้นเหมือนท่านผู้ฟังไปค้นตามอินเทอร์เน็ตเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เพราะว่า มันคือผมไม่ได้อยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วรู้นะว่าเขาคุยกันเยอะแล้วก็เห็นใจ เข้าใจและชื่นชม หนุ่มน้อยคนนี้นะ ก็เลยก็ไปตรวจดูจะให้วิจารณ์อะไร ลึกซึ้งคงไม่ได้เพราะไม่รู้จักโดยตรงแต่ว่าจะเห็นภาพรวมก็คือว่า ถ้าดูจากประวัตินะผมขออนุญาตอ่านประวัติทรายสก๊อตจาก ไทยรัฐแล้วกันนะครับ ผมต้องไปค้นมาเพราะว่าผมเพิ่งมาตามดูนะครับ บอกว่าเป็น เจ้าของฉายามนุษย์เงือก ทายาทตระกูลดัง ก็จะบอกว่าตระกูลอะไรก็บอกมาเลยก็ได้นะครับคนเขาก็รู้กันหมดแล้วนะ อุทิศตัวเพื่อทะเลไทยประกาศยุติบทบาท ที่ปรึกษาที่ปรึกษากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่สังคมกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ทรายสก๊อต นามสกุลสกอตเนื่องจากว่าเป็นลูกครึ่งนะครับ ทายาทตระกูลดัง ทรายสกอตหรือสิรินัทสกอตเจ้าของฉายามนุษย์เงือก หลังจากที่ได้ประกาศยุติบทบาทที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อหวังสะท้อนเรื่องจริงของปัญหาทะเลทางภาคใต้แล้วก็เปิดเผยคลิปวิดีโอตักเตือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่แสดงพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติด้วยการพูด หนีเห่าแล้วหัวเราะบนเรือท่องเที่ยวบริเวณทะเลภาคใต้โดยระบุว่าคลิปสุดท้ายที่เอาลงในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ทำให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวจนกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันแล้วก็มีดราม่าอะไรท่านตามไปอ่านแล้วกันนะครับ ทรายสกอตเนี่ยอายุยี่สิบแปด เป็นทายาทภิรมย์ภักดีตระกูล เบียร์สิงห์ น้ำสิงห์ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านจะ เชื่อมโยงกับยี่ห้อ บุญรอดบริวเวอรี่ยังไงตระกูลภิรมย์ภักดี ลูกชายของคุณน้องจิรนุชภิรมย์ภักดีกับสามีชาวสกอตแลนด์และเป็นน้องชายของพายสุนิตสกอต เป็นลูกคนรวยแล้วก็ทำงานอุทิศตัว เพื่อทะเลแหละดีมากเลยนะครับจบปริญญาตรีไม่ได้มาทางสายสิ่งแวดล้อมจบ California Institute of the Art ก็คือ Animation พูดง่ายๆถ้าแกทำ Animation ให้ลูกชายผมไม่รับจ้างแต่งดนตรีพอมีเงินใช้คงจะได้เลยเพราะแกรวยนะครับแต่ว่าแกก็หันมา สนใจสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ยังเป็นนักว่ายน้ำคนไทยคนแรกที่ว่ายห้าสิบกิโลเมตรในสองวัน โอเคครับคือผมสรุปคร่าวๆอย่างนี้นะครับก่อนพักรายการขอสดุดีแล้วกันท่านผู้ฟังคือเนื่องจากผมไม่ได้รู้จักไม่เคยเจอไม่เคยคุยด้วยแต่อ่านประวัติดูข่าวสารข้อมูล เมื่อวานนี้เพื่อจะ พูดให้มันถูกต้องและให้กำลังใจหนุ่มเขาเด็กหนุ่มคนนี้นะครับแล้วมันเป็นโอกาสเหมาะนะ เมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนเป็นวัน Earth Day พอดีแล้วผมก็คิดว่าพูดเรื่อง Earth Day ไปเมื่อปีที่แล้วก็ละเอียดหมดละปีนี้ก็ ข้ามๆไปแล้วกัน ในโอกาสวัน Earth Day เนี่ยจะขอให้กำลังใจ คนไทยทุกคน ที่อุทิศชีวิตเพื่อทะเลไม่ว่าท่านจะมีอาชีพหรือเรียนอะไรมาลูกเต้าเหล่าใคร หรือว่ามั่งคั่งยากจนแค่ไหนมีคนจำนวนมากนะครับอุทิศตนเพื่อ สิ่งแวดล้อมในเมืองไทย ไม่จำเป็นต้องทำงานร่วมกับส่วนราชการก็ได้ อย่างทรายเนี่ย ทรายสกอตเนี่ยไปทำงานร่วมเป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานอย่างเงี้ย มันเหนื่อยนะทราย ผมจะบอกให้นะครับ เพราะว่าไม่ได้แปลว่ากรมอุทยานดีหรือไม่ดีระบบราชการมันก็อย่างหนึ่งแล้วเราก็เป็นเด็กนอก ฐานะเราก็ดีนะบางทีเราก็จะทนไม่ไหวกับระบบที่เราไม่คุ้นเคย เราก็จะไปทำเอง ดีกว่านะไปทำเอง ทำเองตามใจชอบแล้วเราค้นคว้าหาความรู้ว่าจริงๆอยากรู้เรื่องทะเลเขาคงรู้เยอะแล้วล่ะนะครับแต่ว่าเมื่อต้องการให้มันรู้ลึกรู้จริงเนี่ย ก็ไปหาอาจารย์นักวิชาการที่เขารู้หรือจะกลับเลิกเรียนแอนิเมชันแล้วก็ไปเรียนสิ่งแวดล้อมไปเลยนะครับก็ได้ หรือจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ก็ได้นั่นเขาอุทิศทั้งชีวิต ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งปัจจุบันนี้เพื่อทะเลหมด อาจารย์เขาก็เหนื่อยเยอะนะครับผมดู อาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ตั้งแต่แกเป็นเด็กหนุ่มนะครับโอ้โห เขาคงสะท้อนใจว่ามันมันก็ได้แค่นี้เขาทำเยอะนะครับ แล้วพอมาเจอรุ่นธรเนี่ย ก็ทำเยอะในแบบแบบแบบฉบับตัวเองแต่ว่าถ้าไปร่วมมือกับอธิบดีเนี่ย ท่านอธิบดีทำอะไรไม่ได้มากหรอกนะครับเพราะว่าท่านเป็นเพียงอธิบดี แล้วจะไปบ่นว่างบประมาณมีเท่านี้ก็มันมีเท่านี้นะครับแล้วงบประมาณของไทยเนี่ย ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงบเงินเดือนมันไม่ใช่งบที่จะไปพัฒนาดูแลกิจการอื่นๆในความรับผิดชอบของกระทรวงทบวงกรมนะเพราะฉะนั้น ประเทศไทยเนี่ยทรุดโทรมลงทุกปีทุกปีเพราะว่างบเงินเดือนในระบบราชการประจำงบประจำปีงบประมาณประจำปีนะมันเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือพัฒนาประเทศได้นิดเดียวผมอภิปรายเรื่องนี้มาตั้งแต่อยู่ในสภา เพราะฉะนั้น ทรายสก๊อตจะต้อง หมดแรงอ่ะนะครับผมจำผมบอกว่าเลยหมดแรงเพราะว่า ส่วนราชการเขามีระบบแบบนี้ไม่ได้แปลว่ากรมอุทยานไม่ดี ทำได้แค่นี้นั้นการเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นข้าราชการ นะผมว่าแยกไปทำเองแล้วให้กำลังใจและช่วยเหลือกรมเท่าที่จะทำได้บริจาคเงินตั้งกองทุนนะแต่ถ้าไปผูกโยงในระบบราชการแล้วท่านจะเห็นว่ามันช้ามันไปไม่ได้ มันต้องปฏิรูปอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างรุนแรง มันก็อย่าเสียกำลังใจไปทำเองนะครับ ผม ไม่ใช่นักสิ่งแวดล้อมแบบสุดๆเพียงแต่เป็นสื่อสารมวลชนที่ทำเรื่องทะเลไทยมาแบบ เยอะยาวนานนะก่อนที่ ไม่ได้เก่งกว่าสิรินัทสกอตหรือทรายสกอตหรอกนะครับแต่ว่าก่อนที่ทรายสกอตจะมาปรากฏอยู่บนฉากน่านน้ำทะเลไทยเนี่ย เราทำเราก็ เพื่อนลูกน้องผมเนี่ยเป็นผู้รักทะเล รักสิ่งแวดล้อมแล้วก็คิดโครงการ ภาพยนตร์สารคดีคือผมก็ทำได้แค่สื่อสารมวลชนทำหนังสารคดี เราก็ทำหนังสารคดีแบบยิ่งใหญ่ โลกสลับสีถ้าท่านผู้ฟังรุ่นรุ่นผมอาจจะจำได้นะครับยิ่งใหญ่เสียตังค์เยอะมากเลยนะครับ ปีเป็นสิบสิบล้านนะครับสปอนเซอร์ใหญ่ของ โลกสลับสีเนี่ย หนึ่ง ใหญ่สุดนะธนาคารไทยพาณิชย์ปีนึงเกือบสิบล้านนะครับสมัยโน้นนะครับนานแล้วนะครับสองพันห้าร้อย สามสิบบวกนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ใหญ่ของผมอีกคนหนึ่งให้ผมประมาณเจ็ดล้านต่อปีนะครับบุญรอดบริเวอรี่เนี่ยครับ ให้ตังผมผมจำได้ไปนั่งสวัสดีแล้วนั่งคุยขอผมบ้างนะครับ <laughs> ขอตังผมหน่อยบุญรอดบริเวอรี่นะครับให้ผมได้เจ็ดล้านทำภาพยนตร์สารคดีอุดหนุนตั้งแต่ National Geographic ผมก็ทำได้แค่นี้แล้วผมไม่ได้ถอดใจเพราะว่า มันทุกคนมีบทบาทหน้าที่ที่จะทำ แล้วก็เลือกทำอย่าได้ถอดใจ ร่วมกับกระทรวงทบวงกรมหน่วยราชการเนี่ยมันเหนื่อยเพราะเขามีระบบราชการ จำได้ว่าทำสารคดีอุทยานแห่งชาติด้วยมูลค่าสิบแปดล้านบาทนะทำให้สิบแปดชั่วโมงเนี่ย ผมไม่เหลือตังค์เลยนะครับแต่ว่า ก็ทำให้คนได้เห็นป่าทะเลผมก็ทำทะเลไทยเนี่ย ตะลุเตาซีมิลัน หาดนพรัตน์ธาราทำตั้งเจ็ดแปดชั่วโมงนะครับ ก็เข้าใจแล้วก็เพื่อส่งเสริมส่งเสริมทางอ้อม ต่างคนต่างทำแล้วผมจะยกตัวอย่างประวัติความอึดอัดใจที่ทำงานกระทรวงราชการก็คือว่าเวลาเราส่งงานเขาให้ตังเรานะครับให้ตังเราน้อยมากครึ่งหนึ่งของเงินที่เราควรจะได้ใช้นะครับหนึ่งล้านเนี่ยชั่วโมงให้ผมสักสองล้านนะรับรองออกมาแจ๋วเลยนะครับ หนึ่งล้านผมก็ทำดีที่สุด ส่งงานต้องตรงเวลาพอไม่ตรงเวลาข้าราชการตรวจงานเขาก็จะบ่นอาจารย์ตรงเวลาผมบอกเฮ้ยผมจะซ่อมตรงโน้นทำตรงนี้ไม่ได้คุณต้องแก้อย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกมันเป็นไปอย่างที่ผมอยากทำนะบอกไม่ได้ครับถ้าส่งไม่ทันเวลาผมเป็นส่วนราชการแล้วครอบครัวผมยังไงเดี๋ยวเขาจะหาว่าร่วมมือกับอาจารย์ทุจริต กรรมการตรวจรับผมก็บอกว่า ส่งตรงเวลาปรับเท่าที่จะปรับได้หมายถึงว่าไม่ใช่ปรับเงินปรับแก้ให้ทันตามที่กรรมการกำหนด อย่ามาเอาแบบตามใจอาจารย์สมเกียรติอยากจะเอาอย่างนั้นจะถ่ายอย่างนี้เพลงนี้ไปตัดทำไมเขาตัดไตเติ้ลผมหมด <laughs> ผมก็โกรธนะครับว่าเฮ้ยผมตั้งใจทำให้มันสวยงามเพื่อเกิดความประทับใจในที่สุดก็เป็นบทเรียนง่ายๆนะครับก่อนพักกลางทางคือว่า ถ้าใครรับงานจากส่วนราชการหรือทำงานร่วมกับส่วนราชการเนี่ยต้องตามเขา ยิ่งรับเงินมาด้วยแล้ว โดนปรับนะไม่ตามเขาจะมาอ้างว่าผมมีครีเอทีฟอย่างนั้นเขาไม่เอาหรอกครับเขาต้องตรงเวลาเพราะไม่งั้นเขาจะโดนเขาเองนะจะโดนจัดการจะโดนลงโทษสรุปก็คือทรายสก๊อตครับทำงานต่อไปในรูปแบบที่คุณต้องการ อย่าทอดทิ้งนะ แล้วได้เปรียบคนหลายคนในสังคมไทยที่ว่า รู้จักโลกตะวันตกและตะวันออกในเวลาเดียวกันเพราะเรา เอ่อ เกิดและเติบโตเรียนหนังสือจากต่างประเทศแล้วก็เป็นลูกครึ่งนะ เป็นก็อยากใช้คำนี้แหละแต่เป็นคนไทยที่มีประสบการณ์ตะวันตกในครอบครัวยังสูงสตังก็มีเยอะแต่ไม่ต้องมาทุ่มเทช่วยเหลืออะไรแบบจนหมดตัวนะครับคือว่าอาจจะมีกองทุนมูลนิธิช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใช้สื่อมวลชนต่อไปในรูปแบบต่างๆอาจจะไปตั้งเป็นสถาบันองค์กรค่อยๆทำไปนะครับถ้าถอนใจแล้วเลิกมันผมว่าเสียดายเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ฟังที่จะให้ผม ให้ความเห็นเนื่องจากว่าผมก็ให้ความเห็นแบบเนี้ยจากประสบการณ์แต่ให้กำลังใจในโอกาสที่เราผ่านวัน Earth Day มานะวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ผ่านมา สองสาม วันแล้วนะครับสำหรับ Earth Day